สวัสดีค่ะพี่น้อง โรงงานเถื่อน พี่ติ๋มบอก ทำสะอาดถูกหลักอนามัย สวัสดีครับคุณชาย ส้มหมูบ่าวเป้นะคะ ออเดอร์รัวมากเลย 2 วัน
เสร็จแล้วนะครับแม่ 200 ห่อ
เดี๋ยวจะจัดส่งที่กรุงเทพด้วยนะคะ ขอบคุณพี่แม่มาลีด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องผู้ที่สั่งมาอยู่ บ่ว่าสิเป็นทางอันนี้เนาะ ทางบ้าน แล้วก็ทางอำเภอวารินค่ะ แล้วก็ทางออนไลน์นะคะ
สั่งเข้ามา สั่งเข้ามา ยังหลายอยู่
นี่ตัดใบตองพี่น้อง เอาหันหน้ามาเบิ่ง หันหน้ามาเบิ่ง พี่ติ๋มก็หันหน้ามา เอา สาม สอง สู้เต็มที่ว่าซั่น
นับให้ครบเลยผม
พี่ภูมิ พี่ภูมิก็ห่อด้วยนะคะ
ของยายจอยแล้วอ่ะ เรียกของยายจอยดิ
นั่นของยายจอยอย่าง
น้ำมันยางแบบนี้
แม่น มัดยางบ่คือหมู่เลย คือว่า
สรุปแล้วได้ถึง 300 หรือยังคะ
ยัง ยัง
รวมกับอันนี้ถึงอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
ฮะ ฮอดอยู่ เจ้าของส้มหมูคุณชายเป้ บ่าวเป้ส้มหมู แต่กี้เป็นบ่าวเป้กาแฟ บัดมาเปลี่ยนเป็นบ่าวเป้อะไรนะ ดีแท้ กาแฟดี ดีวาย แล้วก็มาเป็นครีมทาผิว ตอนนี้เป็นบ่าวเป้ส้มหมู เฮ็ดแบบ จักหน่อยสิเป็นบ่าวเป้ล้างถ้วย บ่าวเป้ตำแซ่บตำนัว
ตำทุกมื้อ
10 แล้วก็
ตำมะกุหนู
11
เอายกขึ้นมาเป็นพวงเบิ่ง ยกขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่ง เบิ่งเป็นพวง
เลเด้อ เลเด้อ ห่อส้มนี่ 100 พวงหนึ่งเด้อ
อ่ะ ขายตำรถ อันรถคิวบ่
เออ ซื้อบ่ ซื้อบ่ พี่น้องเอ๋ย คันซื้อแล้วทักเข้ามาได้เลย
เอาหันมาเบิ่ง หันมาเบิ่ง สิถ่ายรูป เอานี่หันมาเบิ่ง สาม สอง
เร็วๆ มันเจ็บ มันเจ็บ โอ้ย ข้างเดียวอ่ะ พี่ดึงไปเลย
12 แอบครบแน่นอน
แถมบักพริกหน่วย สุดอลังการ แถมบักพริกหน่วย
นี่ มาจากสีไอเบแก้ว ขอพัก
พี่ภูมิสลบไปเลย เพราะว่าอันนั้นก็บอกเพิ่นว่า อันเฮ็ดซอย เฮ็ดซอย ว่าซั่น แล้วนี่สิพาไปเซเว่น ว่าซั่น บ่นอนซ้ำพี่น้อง ตาไปเซเว่น
ไอ้บอกอีจันว่า เรื่องอยากขึ้นไปหมาดมานั่นวะ
จังหวะ
เอาไปแกะยางไหม
ไปแกะยางไหม มันก็ถ่วงเวลาเลย
บ่เป็นหยัง ก็แกะใหม่ ใจเย็นๆ อยู่บ้านเรา โอเคค่ะพี่น้อง เอาให้เบิ่งเป็นช็อตเป็นช็อต บ่าวเป้ส้มหมู พ้อกันคลิปหน้าเด้อแม่ๆ ปฏิบัติหน้าที่ต่อก่อน ถ้าสิเคลียร์สถานที่แล้ว แล้วก็ต้องเคลียร์สถานที่ แล้วก็
เดี๋ยวแล้ว
ใบตองนี่พี่ติ๋มจะไปให้งัวว่าซั่น กินใบตองเหลือ เพราะว่าเราจะคัดตั้งแต่ใบตองดีๆ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย